สวัสดีครับ อันนี้ มีซ่อมเครื่องนะครับ เครื่องอ่านซีเครื่องเล่นซีดี เครื่องเล่นซีดีไม่ ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานในที่นี้หมายความว่าไอตัว ตัวชักแผ่นเข้าแผ่นออกนะครับ ก็คือเวลาเรากดแล้วก็ มันมันไม่เลื่อนมันไม่ มันไม่เข้ามันไม่ออกนะครับ เลยแกะดูเครื่องสรุปแล้วก็คือ สายพานนะครับที่นี่ฮะสายพานที่เป็นยาง มันขาดนะครับ มันก็เลยไม่ไม่ทำงานนะครับ ทีเนี้ย ไอตัววงยางเนี่ยประมาณขนาดเนี้ย นี่คือตัววงยางนะครับก็ ถ้าจะออกไปซื้อก็ต้องไปซื้อตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจะมีขายนะครับ ก็ผมก็ไปเหลือบเห็นไอ้ยาง ยางรัด ถุงแกงนะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็ เล็กกว่านะครับ เล็กกว่ายางเดิมนะครับยางเดิมจะเป็นสีดำ ส่วนยางรัดถุงแกงก็เป็นสีแดงนะครับ ยางแดงนี่เอ่อ เล็กกว่านะครับ เล็กกว่า มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ ต่อไม่ได้แน่นอนนะครับ ทิ้งนะครับ ลองดูซิ ได้ไหม อันนี้ก็คือ นี่ เกาะนะครับ เกาะเข้าตรง ตรงเดิมมันนะครับ ได้หรือเปล่าเข้าล็อกแล้ว เข้าล็อกแล้วก็ดึงไปใส่ตรงนี้ปั๊บ มันจะแน่ ดูลักษณะน่าจะได้นะลองดูซิกด ปิดนะครับ นี่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับปิดซิ อ้าวงานเข้า ไม่เข้าไม่ได้โอ้ แสดงว่าผมน่าจะ ผิดพลาดอะไรสักอย่าง เอาใหม่สิ อ่ะเรียบร้อย นะครับ ยางรัดถุงแกงครับผม อันนี้ไม่มีซีดีนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ลองกดออกซิ เรียบร้อย กดเข้า นี่ กดออก เรียบร้อยจบข่าวครับ ประกอบ คงจะ จบเสร็จสิ้นอาการนะครับ ถาด ถาดเครื่อง ซี ดี วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันไม่ชักเข้าชักออก ก็ ดูตัวนี้ก่อนเลยครับที่ยางที่ผมบอกนะครับที่อาร์ตบอกนะ มันขาดนะครับก็เปลี่ยนยางนะครับ แต่ว่าถ้ายางไม่ขาดก็ค่อยไปเช็คไล่เช็คจุดอื่นนะครับว่ามีตัวไหนบกพร่องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันดับแรกก็คือตัวยางนี้ก่อนเลยนะครับ ก็ เปลี่ยนแล้วจบข่าวนะครับ ประกอบ ส่งคืนลูกค้าครับผมสวัสดีครับ